ตำนานคนเฒ่าคนแก่เล่าว่าณเขาแห่งนี้มีนางพญาเลือดขาว หน้าตาสวยมากเลยครับ จนเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆ เจ้าเมืองมาเลเซียหลงใหลในความงดงามของนาง จึงนั่งช้างสองเชือกครับพร้อมกับยกขบวนขันหมากมาเพื่อจะสู่ขอนาง แต่นางพญาเลือดขาวไม่ได้ชอบครับ จึงหาทางที่จะหนีไปอยู่ที่อื่น เมื่อขบวนขันหมากยกมาถึงบริเวณที่แห่งนี้ ช้างเกิดติดลมครับทำให้ขบวนขันหมากคว่ำขันหมากที่คว่ำจึงกลายเป็นเขาเชี่ยน นั่นก็คือเชี่ยนหมากนั่นเองครับ ส่วนช้างกลายเป็นเขารูปช้างครับ ถ้าลองดูดีๆ จะเห็นเป็นรูปช้างสองตัวด้วยกันครับ เรื่องเล่าดังกล่าวคือที่มาของเขารูปช้าง ตำบลประดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาครับ นอกจากเขารูปช้างแล้ว ที่นี่ยังมีถ้ำนางพญาเลือดขาวด้วยนะครับ อำเภอสะเดาของเราเนี่ยยังมีเรื่องราว ตำนาน ความเชื่ออีกหลายเรื่องราวเลยนะครับ ที่พร้อมจะให้ทุกคนได้มาสัมผัส ถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาอำเภอสะเดา จังหวัดสง